วันนี้เราจะมาขอพรเทพทันใจกับเจ้าแม่กระซิบกันนะครับ
เจ้าแม่กระซิบแล้วก็เทพทันใจเมื่อก่อนอยู่ในศาลานี้นะครับแต่ตอนนี้กำลังรีโนเวทอยู่ก็เลยย้ายไปข้างหลังครับทั้งหมดมีสี่ที่ครับเชิญครับ
เรากำลังจะเดินเข้าไปในเจดีย์โบตาทาวน์กันก่อนนะครับ เทพทันใจและเทพกระซิบสองเทพแห่งพม่าที่คนไทยเรานิยมเดินทางไปขอพรกัน
ย่อยในนี้สแกน
เชื่อว่าจะช่วยให้สมปรารถนาได้ตามที่ขอครับ เจดีย์โบตาทาวน์แปลว่าเจดีย์นายทหาร หนึ่งพัน นาย หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของพม่า เพื่อขอพรเทพทันใจและเทพกระซิบนะครับ
สองเส้นอยู่ในกลมๆสีดำๆเนี่ยครับผมครับ
แล้ว ตรงกลมๆเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเป็นพระเกศาเส้นผมพระเจ้าสองเส้นครับของที่อยู่ด้านในนะครับถ่ายรูปได้ครับ
โอเค
แล้วก็ไหว้
มาถ่ายรูปกัน
นะโมสามจบก็ได้ครับ
ตามตำนานเล่าขานกันว่าเมื่อราว
ไปเหรอ
สองพัน ปีก่อน พระเจ้า โอกลาปะ กษัตริย์มอญทรงบัญชาให้นายทหารระดับแม่ทัพตั้งแถวถวายสักการะพระเกศาธาตุที่อัญเชิญมาทางเรือและมาขึ้นฝั่งที่เมืองตะเกิงหรือตะกอง จึงสร้างเจดีย์โบตาทาวน์ไว้เป็นที่ระลึกในบริเวณนี้ พร้อมทั้งแบ่งพระเกศาธาตุหนึ่งเส้นมาบรรจุไว้ จึงเป็นหนึ่งในมหาบูชาสถานของชาวมอญและพม่าเรื่อยมาครับ
ที่เป็นยอดของพระธาตุอันเก่าครับเพิ่งเปลี่ยน ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่แปดครับผม ก็เราจะมีภาพว่า ตามตำนานเล่าว่ามีมอญสองคนพี่น้องนะครับไปค้าขายที่อินเดีย แล้วไปเจอเทวดาที่เคยเป็นญาติกันชาติที่แล้วให้ไปไหว้พระพุทธเจ้า
อุ้ยลูก sorry
ที่นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ และสองคนนี้ก็เอาขนม ไปถวายพระ ครับแล้วก็ได้รับพระเกศามาแปดเส้น แล้วตรงนี้จะมีเป็นช่องที่ให้คนมานั่งสมาธินะครับ
อืม
มานั่ง
แอร์มันเย็น
ใช่ <laughs> แล้วก็เป็นมุมถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็พระเกศาทั้งหมดนะครับมาจากภาพนี้นะครับสองคนพี่น้องได้รับ เส้นผมมาแปดเส้นพระเกศาพระพุทธเจ้านะครับ
อ๋อ
ภาพนี้เลย
ภาพนี้เลย
แล้วก็มีคนแย่งไปสองเส้นเดี๋ยวระหว่างรอก็ถ่ายรูปก่อน ก็มีของเก่าบ้างของใหม่บ้างครับมีคนมาบริจาค แล้วก็ฉากนี้เป็นฉากที่ มีคนแย่งพระเกศาไปสองเส้นนะครับ
อืม
ได้มาแปดตรงนี้แย่งไปสอง ตามสตอรี่ ตำนานของ โอ้ยสตอรี่ ขอโทษ แล้วก็ตรงนี้ก็มีพญานาค ครับพญานาคเอาไปอีกสองเส้นครับ ตะกี้ได้รับมาแปดพญานาคเอาไปสองแล้วก็มีคนแย่งไปสอง ก็จะเหลือสี่เส้น และภาพนี้นะครับ เจดีย์โบตาทาวมาจากภาพนี้นะครับซ้ายสุด โบตาทาวหมายความว่าทหารหนึ่งพันคนครับ
อืมที่มารับ
คนคนที่มาต้อนรับตัวนี้ครับพันคน แล้วก็ได้สร้างเจดีย์องค์นี้ไว้เป็นที่ระลึก แปลว่าเจดีย์โบตาทาวหรือว่าเจดีย์ของทหารพันคนครับ sorry
เขาแบบนอนยังไง
ใช่ให้คนนั่งสมาธิ ครับเลยไปครับผมขวาครับ sorry ก็ ภาพนี้ก็เป็นฉากที่ตอนอธิษฐานครับจากสี่เส้นที่งอกออกมาเป็นแปดเส้นนะครับ
อืมงอกมาเท่าเดิม
ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์งอกได้จากหลังจากที่อธิษฐานเสร็จจากแปดสี่เส้นก็งอกออกมาเป็นแปดเส้นเหมือนเดิม ครับ แล้วสองคนพี่น้องก็ได้รับรางวัลคนละหนึ่งเส้นนะครับ มาครับที่ มอบให้รางวัลคนละเส้นเอาไปเลย แล้วสองเส้นก็ไปบรรจุไว้เมื่อกี้ครับสองเส้นที่เหลือ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่สำคัญที่สุดข้างในนะครับ ข้างในนี้ จะมีพระ สีทองทองนี้นะครับเป็นที่เก็บพระเกศาธาตุของดั้งเดิมครับตอนที่เจดีย์โบตาทาวโดนระเบิดเมื่อเจ็ดสิบห้าปีที่แล้วเจ้าหน้าที่ไปขุดเจอพระเกศาที่เก็บไว้ข้างใน
อุ้ยเอ้ย sorry
แล้วก็เอาหินนี้มาวางทับแล้วก็อยู่ใต้ก้อนหินนี้อีกทีนะครับตามภาพข้างบนนะฮะ แล้วพอเจดีย์โบตาทาวโดนระเบิดตอนสงครามโลกครั้งที่สองเจ้าหน้าที่ก็ไปขุดเจอพระเกศาแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่องค์ปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้ยังเดินอยู่ในองค์เจดีย์นะครับเดี๋ยวไปวนรอบนอก ครับที่เก็บพระธาตุอันเก่าครับ สองพันกว่าปีนี่เก็บมาในนี้ครับ
เก็บอันนี้ใช่ไหม
สีทองทองครับผมอยู่ในพระองค์สี ทองนะครับ แล้วทุกวันนี้ก็ย้ายไปอยู่ เมื่อไม่เมื่อสองเดือนที่แล้วเพิ่งจัดงานครบรอบเจ็ดสิบห้าปีครับ ครับผมตรงนี้นะครับ เป็นที่เก็บพระธาตุอันเก่า original ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปขุดเจอพระเกศา ครับก็เดินมาครบรอบพอดีครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ออกไปทางนู้นครับผม
ဒီလေးတို့မယ်မတည့်ရလေးပဲပူပါပြီးဟိုချမ်းလေးကပတ်ပေးပါမိတာရခံပါတယ်နေရာခက်ခဲလေးရှိလို့ပါ
ครับสองเส้นที่อยู่ในพระอบก็อยู่นี้แล้วครับตอนนี้ เรียกว่างานผูกวนันพระทองคำ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกด subscribe กดไลค์
เป็นพระทองแดงเหล็ก
กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับประวัติคร่าวๆอยู่ตรงนี้นะครับ จากพระราชวังมันดาเลย์ แล้วอังกฤษก็ยึดประเทศเมียนมาแล้วก็เชิญพระองค์นี้ไปตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์วิกตอเรียแอลเบิร์ตหกสิบหก ปี ครับผม
อืมมันจะได้คืน
และทางรัฐบาลใช่ครับหลังจากนั้นก็ทางรัฐบาลเขาขอกลับมานะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
อืม
ครับผมก็ร้อยกว่าปีละครับ
อืมขอบคุณนะคะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับผม เดี๋ยวกราบไหว้ตรงนี้นะครับนะโมสามจบก็ได้
เราออกมาจากตัวเจดีย์โบตาทาวแล้วนะครับ
ก็เมื่อกี้ก็ ให้ขอตัวจิ้มแล้วก็จิ้ม
กล่าวถึงเจดีย์โบตาทาวองค์เดิมนะครับ
อันนี้ให้เป็นแบงค์สองใบยี่สิบบาทสองใบก็ได้
ได้ถูกผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สอง
แบงค์ยี่สิบบาทเป็นเป็นแบงค์ไทย
ทำให้พังทลายลงมา
แบงค์ไทยก็ได้หรือว่าแบงค์พม่าหนึ่งใบหนึ่งใบก็ได้
ในระหว่างการบูรณะได้ค้นพบพระอบ
แบงค์หนึ่งใบหนึ่งเก็บกลับมาแล้วก็ใบหนึ่งหยอดตู้
สถูปบรรจุพระเกศาธาตุ
อ๋อนี่
ครับ
และพระบรม
คือเทพเทพทันใจใช่ไหม
ใช่กำลังลงในเทพทันใจแล้วนะครับ
สารีริกธาตุ ต่อมาจึงได้สร้างเจดีย์องค์ใหม่
ครับผม
นะ
เอ่อ
แล้วนำพระเกศา
ครับ
แบงค์อะไรแบงค์
ธาตุ
แบงค์พัน
พร้อมทั้งพระบรมสารีริกธาตุ
แบงค์พัน
แบงค์พันสองใบ
บรรจุในมณฑปครอบแก้วใส
ใบนี้ ขอจิ้ม
ประดิษฐานณใจกลางเจดีย์ และทำช่องทางให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว
เออ คนละสองใบ
ใช่ครับ
เดินเข้าไป ได้ชม และสักการะบูชา
ก็คือว่า แบงค์พม่า
ได้อย่างใกล้ชิดครับ
ไม่ต้องแบบว่ากดดันว่าเฮ้ยต้องมา ถ้าเราสะดวกตอนไหนก็มาได้เลย
อ๋อ คือขอได้อย่างเดียว
เชื่อว่าขอได้อย่างเดียว
ขอได้อย่างเดียว ต่อคน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารอบหน้าขอใหม่
อันเดี๋ยวให้น้องเขาทำให้
ครับผม นะครับ ครับผม
อ๋อพี่ทำไมอันนั้นอันนั้นพี่เขาถึงใช้แบงค์แบงค์ไทยสองเพราะว่าเรามีแบงค์ไทย
แบงค์ไทยสองใบเลยก็ได้
อ๋อ
หรือถ้าไม่เป็นไรแบงค์พม่าก็ได้หยอดตู้ครับ
แล้วเราก็แบงค์ไทยนี้
แล้วพี่จะเก็บเป็นแบงค์พม่าหรือเก็บแบงค์ไทยครับผม
เก็บแบงค์ไทยค่ะ
โอเค ได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมที่จะไปไหว้เทพทันใจนะคะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวพอไปถึงนะครับ step แรกนะครับท่านจะยืนหน้ามือชี้อย่างนี้ใช่ไหมครับเอาแบงค์ใส่ไปก่อนสองใบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน้าผากไปชนก็ขอขอเสร็จปุ๊บก็ดึงดึงกลับมาทั้งสองใบเลยแล้วก็ใบหนึ่งหยอดตู้แล้วก็ใบหนึ่งเก็บกลับมาเป็นขวัญถุง
แล้วก่อนที่จะต้องสวดอะไรคาถายังไงคะ
ครับ อ๋อ ขอขอเลยครับไม่ได้ไม่ต้องสน
ไม่ต้องสวดนะโมอะไรก็ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องเลยครับผมเพราะท่านเป็นเทพที่ดูแลวัด แล้วก็เหมือนมาช่วยคนที่มาทำบุญที่วัด
อ๋อ อ๋อก็
ครับผมก็เลยเรียกกันว่าเทพทันใจ
ก็เหมือน ยักษ์ที่นู่นเหมือนกับ
ประมาณยักษ์ที่ชเวดากองใช่
ที่ ดูแล
ใช่ครับ ครับผม เชิญครับ เมื่อกี้เดิน วนรอบในเจดีย์ใช่ไหมครับตอนนี้วนข้างนอกครับผม
อุ๊ยอุ๊ยหลุด ยังไม่
เทพทันใจหรือนักโบโบยี ซึ่งตั้งอยู่ศาลาริมน้ำ ด้านข้างขององค์เจดีย์โบตะทาว ชาวพม่ามีความเชื่อกันว่า ไม่ว่าจะสร้างเจดีย์ใดๆที่ไหนก็ตาม จะต้องมีเทพคอยดูแลคุ้มครอง ดูแลเจดีย์ แห่งนั้นๆ ซึ่งเจดีย์แห่งนี้ก็มีเทพทันใจคอยคุ้มครอง และเชื่อกันว่าจะทำให้สมความปรารถนารวดเร็วทันใจสมคำว่าเทพทันใจนั่นเองครับ การนมัสการเทพทันใจนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการเรื่องของสักการะอยู่ด้านหน้าของวัด ซึ่งจะประกอบด้วยมะพร้าว กล้วย ใบชนะ ผ้าคล้องคอ ร่มฉัตรกระดาษ ดอกไม้ พร้อมทั้งธนบัตรจำนวนสองใบ ให้ม้วนธนบัตรเป็นรูปกรวย สอดไปในมือของเทพทันใจ จากนั้นนำหน้าผากของเราไปแตะชิดที่นิ้วขององค์เทพทันใจนั้นที่ชี้ออกมา พร้อมทั้งอธิษฐานและให้อธิษฐานได้เพียงข้อเดียวเท่านั้นนะครับ จึงจะสำเร็จผล เสร็จแล้วดึงธนบัตรออกมาหนึ่งใบ เพื่อเก็บไว้เป็นสิริมงคลนะครับ จากนั้นเดินจับรูปปั้นเทพทันใจรอบๆ แล้วจับผมไม้เท้าท่าน แล้วคนทำพิธีจะเอาใบชนะให้แก่เรา เราก็จะนำไปคล้องคอเทพทันใจ เป็นอันเสร็จพิธีครับผม เจดีย์โบตะทาวนะครับ ไม่ได้มีเพียงแต่เทพทันใจเท่านั้น แต่ยังมีเทพกระซิบหรือ เมียนานหน่วย ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเจดีย์ ตามตำนานกล่าวกันไว้ว่า เทพกระซิบ เป็นธิดาของพญานาคที่มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เชื่อว่าถ้ากระซิบอะไรแล้วจะสมหวังอีกด้วย ซึ่งเราจะไปกันนะครับ หลังจากไหว้ขอพรเทพทันใจเสร็จแล้ว เราถึงจะไป เจ้าแม่กระซิบซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเจดีย์โบตะทาวนะครับ
นี้เรากำลังจะไปไหว้เทพทันใจแล้วนะคะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ แต่ขอได้เพียงแค่หนึ่งค่ะ
วันนี้ที่เรามานะครับเผอิญมันเป็นวันหยุดพอดี นักท่องเที่ยวและประชาชนชาวพม่ามีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ก็ไปกันแบบชิลๆสบายๆครับ แต่อากาศก็ร้อนพอสมควรครับ เทพทันใจนะครับ หลายท่านคงคิดว่ามีองค์เดียวใช่ไหมครับ จริงๆไม่มีองค์เดียวนะครับ หากแต่แท้ที่จริงแล้วเทพทันใจของทางเมียนมาเนี่ยมีถึงห้าองค์ด้วยกันนะครับ องค์ที่หนึ่งอยู่ที่พระธาตุอินแขวน เขตรัฐมอญประเทศเมียนมา องค์ที่สองอยู่ที่เจดีย์สุเลใจกลางเมืองย่างกุ้ง
ครับตอนนี้อยู่วัดโปตาทาวนะครับกำลังมาไหว้เทพทันใจและข้างในเทาใช่ครับผมครับตอนนี้พามาไหว้เทพเจ้าที่ที่วัดนี้นะครับ
องค์ที่สามอยู่ที่เจดีย์กลางน้ำ
นั่นเลย ไหว้
เยเลพยา เมืองสิเรียม
สอง
ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ
นี่นะครับ
ตั้งอยู่ตรงจุดบรรจบของแม่น้ำหงสาวดี และแม่น้ำย่างกุ้ง องค์ที่สี่อยู่ที่เจดีย์ชเวดากอง ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาเชียงกุตระ เมืองย่างกุ้ง ส่วนองค์ที่ห้า องค์ที่เราไปขอพรกันอยู่นี้นะครับ เป็นองค์ที่ห้าอยู่ที่เจดีย์โบตาทาว วัดนี้อยู่ริมแม่น้ำย่างกุ้ง ชื่อท่านนัทโบโบยีครับ โดยสามารถไหว้เทพทันใจได้ทุกองค์ทั้งห้าองค์นะครับ ถ้าจะให้ขลังและได้สมความปรารถนา ต้องขอพรองค์ละหนึ่งข้อเท่านั้นนะครับ และพรที่ขอเนี่ยต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ก็คือว่าเทพทันใจห้าพระองค์ ขอได้ทั้งห้าพระองค์ แต่ละองค์ไม่ซ้ำกัน ขอได้ห้าข้อเลยครับ
ครับผม
สำเร็จ พี่ค่ะ
ได้ขอมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้เอาเงินพม่ากลับเงินไทยยัดแทนฮะ สำเร็จครับสำเร็จ
<laughs> สำเร็จค่ะ
อืม
<chuckles>
จริงๆแล้วต้องเอาเงินพม่ายัด
<chuckles>
แล้วเอาเงินไทยกลับ อันนี้คงจะหลายพันล้านแล้วครับ
เป็นพันพันล้านเลยค่ะ เพราะแบงค์แบงค์พม่าที่เราเอากลับเนี่ยเป็นพันเลยนะคะ เป็นพันจัดละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มาเป็นพันพันล้านเงินไทยเลยนะคะ
จ้า
โอเค ส่วนพี่ยี่สิบล้าน ยี่สิบ
ใจอยู่ในศาลานี้ตอนนี้กำลัง renovate อยู่ยังไม่เสร็จก็เลย ย้ายองค์เทพไปข้างหลังนะครับแต่ถ้าทำตรงนี้เสร็จแล้วก็จะย้ายกลับมาที่เดิมครับผม ก็ตอนนี้จะข้ามไปไหว้เทพกระซิบ นะครับ เจ้าแม่กระซิบที่อยู่ฝั่งตรงข้ามในตู้กระจกนี้นะครับ ก็เข้าไปกราบเฉยๆไม่ต้องทำพิธีอะไรเมื่อก่อนเขาให้ไปกระซิบข้างๆหูนะตอนนี้ให้ยืนห่างๆให้ส่งโทรจิต เป็นครับ
ขอได้กี่อย่างครับ
อ่าอันนี้เป็นคำถามที่ถามไกด์บ่อยมากก็คือเขาได้ เรื่องเดียวใช่ไหมหรือว่าหลายเรื่องก็ได้ หรือต้องเป็นเรื่องเดียวกันกับเทพทันใจไหมผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่อยากได้ที่สุดเมื่อตะกี้ขอแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ ไปกระซิบไปบอกเจ้าแม่ว่าให้ช่วยไปบอกเทพทันใจให้ทำให้เร็วๆหน่อยดีกว่าไหมครับอันนี้ผมคิดเองนะแล้วแต่
อ่าดีค่ะ
เชิญครับ ไป confirm อีกที
confirm ว้าว มี confirm ด้วย
ไปไม่ต้องทำอะไรนะนั่ง
นั่งรอเวลา
เมื่อกี้ผมขอ ขออะไร
อันนี้เราจะไปกราบเจ้าแม่กระซิบนะคะ ค่ะ
ตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามของเจดีย์โบตาทาวน์นะครับ เราก็จะมาไหว้เทพกระซิบ หรือไกด์ของเราบอกว่าเจ้าแม่กระซิบ เรียกได้ทั้งสองชื่อเลยนะครับ
ใช่ไหมเนี่ยใช่
เจ้าแม่กระซิบ
ใช่ปะ
นี่ใช้อยู่นี่
เราต้องไหว้พระพุทธพุทธก่อน
วิธีขอพรจากเทพกระซิบหรือเจ้าแม่กระซิบนะครับ การเคารพบูชา เทพกระซิบหรือเจ้าแม่กระซิบเนี่ยจะบูชาด้วยน้ำนม ข้าวตอก และผลไม้ และกระซิบ เพื่อขอพรท่าน เทพกระซิบหรือเจ้าแม่กระซิบนะครับ ชาวเมียนมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเมียนานหน่วย ถือได้ว่าเป็นเทพที่ให้แต่พรให้แต่ความโชคดีแก่ กับทุกๆคนที่มาขอพร และส่วนใหญ่จะสำเร็จผลกันทุกคนครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ